สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ IDPodcast สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องราวในวงการ T-pop นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของสาวๆวง โฟร์อีฟ นั่นเอง อย่างตอนนี้เองนะคะ โฟร์อีฟ ก็ถือได้ว่าเป็นวงมาแรงจริงๆ แล้วเพลงล่าสุดนะคะของสาวๆอย่างเพลง Jackpot เนี่ยนะคะ ก็เป็นเพลงที่แบบว่าอยู่ในความสนใจนะคะของแฟนๆ แล้วก็ยังยอดวิวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนั่นเองนะคะ รวมทั้งก็มีการติดชาร์ตอะไรต่างๆด้วย แฟนๆ หลายๆคนนะคะ ก็ต่างมีการรอติดตามกันนะคะสำหรับเพลงนี้แล้วก็พอปล่อยออกมาก็กลายเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบนะคะ เพราะว่าเพลง Jackpot เองเนี่ยนะคะ เป็นเพลงที่ เอ็ม วี เนี่ยก็คือสวยแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆสมการรอคอย แล้วก็เนื้อเพลงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ หลายๆคนก็ต่างชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ เป็นเพลงที่แบบว่าเน้น performance นะคะ แต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยก็คือฟังง่ายติดหูอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าที่โดดเด่นมากๆเลยสำหรับเพลงนี้หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของท่าเต้นนั่นเองนะคะสำหรับท่าเต้นของเพลง Jackpot นี้นะคะ เพราะว่าแต่ละท่าเนี่ยนะคะเป็นท่าที่แบบเน้นความแข็งแรงมากๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็มองว่าเพลงนี้เนี่ยท่าเต้นคือแบบโหดมากๆสาวๆแต่ละคนเนี่ยคือทำออกมาได้ดีมากๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากที่หลายๆคนเนี่ยได้เห็นใน เอ็ม วี ไปนั่นเองนะคะสำหรับเพลง Jackpot นั่นเองแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะ เหมือนว่าทาง Official เองเนี่ยก็ได้มีการปล่อยเวอร์ชั่นของการเต้นการซ้อมเต้นออกมานะคะ ในเวอร์ชันนี้ก็คือเราเนี่ยได้เห็นถึง performance แบบเต็มๆเลยของเพลงนี้นะคะ แล้วก็ทำให้แฟนๆเนี่ยสามารถไปแกะท่าเต้นทำ challenge อะไรต่างๆเนี่ยตามได้เลยนะคะ โดยครั้งนี้นะคะทางช่อง Official ก็ได้มีการปล่อยคลิปเต้นออกมานะคะ ก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปรับชมนะคะ ยอดวิวเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ รวมทั้งก็ได้มีคอมเมนต์นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่ได้มีการพูดถึงนะคะสำหรับเพลง Jackpot นะคะ ในเวอร์ชั่นของการเต้นนั่นเอง พอปล่อยออกมานะคะ หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าต้องยอมรับจริงๆว่าเพลงนี้เนี่ยลายเต้นสวยแล้วก็ท่าเต้นแต่ละท่าเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ก็คือเน้นความแข็งแรงแล้วก็สามารถสื่อสารอารมณ์เพลงออกมาได้ดีเลย หลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชมนะคะ ไปยังคนออกแบบท่าเต้นครูสอนเต้นต่างๆ แล้วก็รวมทั้งชื่นชมสาวๆวง โฟร์อีฟ ด้วยนะคะ ที่สามารถเต้นออกมาได้ดีจริงๆ รวมทั้ง blocking อะไรต่างๆ ก็คือแบบน่าชื่นชมสาวๆวง โฟร์อีฟ จริงๆ นั่นเองนะคะ ส่วนมากคอมเมนต์ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ชื่นชมซะส่วนใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าด้วยความเพลงนี้เนี่ยจะต้องแบบว่าเน้นความแข็งแรงแล้วก็ต้องมี inner อะไรต่างๆมากๆเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าท่าเต้นที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยพูดถึงก็น่าจะเป็นท่าที่สาวๆเนี่ยล้มลงไปพร้อมกันอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนว่าท่าเต้นนั้นเนี่ยสวยจริงๆ แล้วก็หลายๆคนยังประทับใจนะคะกับท่านี้มากๆตั้งแต่อยู่ใน เอ็ม วี แล้วนะคะ จนมาถึงการปล่อยเวอร์ชัน dance ออกมา เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ถูกพูดถึงเยอะจริงๆ หลายๆคนนะคะก็ต่างมีการชื่นชมนะคะ แล้วก็พูดถึงกันอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าหลังจากที่มีการปล่อยเวอร์ชัน dance ออกมาเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นคอมเมนต์ที่แบบได้มีการพูดถึงทั้งในคอมเมนต์ใน YouTube เอง รวมทั้งส่วนมากนะคะ ก็จะมีการนำไปชื่นชมแล้วก็พูดถึงใน Twitter เนี่ยก็คือแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็น่าปลื้มใจแทนสาวๆจริงๆ ที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะ เรียกว่าตั้งใจทำผลงานออกมา แล้วก็ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ต่างประทับใจนะคะ แล้วก็พูดถึงเยอะมากๆสำหรับเวอร์ชัน dance เพลงนี้นะคะสำหรับเพลงแจ็คพอตนั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงดีๆจากสาวๆวง โฟร์อีฟ นั่นเอง และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะ ได้เอามาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ